เอาแล้วบอสพอลอาจไม่ใช่คนไทยหลังตำรวจเห็นเลขบัตรประชาชนที่ถือ จากกรณีกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เปิดปฏิบัติการร่วมกันเข้าตรวจค้นโกดังของ The Icon Group ซึ่งการตรวจค้นเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานสคบเพื่อตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่มีเพียง สิบห้า รายการ แต่กลับพบว่ามีรายได้ของบริษัทบางปีได้รายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาท รวมถึงหาข้อมูลทางธุรกิจว่าได้รับอนุญาตจากสคบเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ และค้นหาข้อมูลการทำธุรกิจทั้งหมดว่ามีสต็อกสินค้าให้ประชาชนนำไปขายหรือเป็นการหลอกอ้างว่ามีผลิตภัณฑ์แล้วให้มาลงทุนกันแน่ ขณะที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าตอนนี้ตำรวจและหน่วยงานเกี่ยวข้องทำงานกันตลอดนับเป็นรายชั่วโมง เพื่อรวบรวมหลักฐานและยืนยันภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง จะมีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอน จากนี้มีแหล่งข่าวเผยว่าทางบริษัทได้นำเงินไปให้ผู้เสียหาย เพื่อจะไม่ให้ฟ้องดำเนินคดี และมีการตรวจสอบประวัติผู้บริหารสูงสุดพบว่าเลขบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยเลข ห้า จนถูกตั้งข้อสันนิษฐานว่าไม่ใช่คนไทย หรืออาจเป็นบุคคลสองสัญชาติ ไปจนถึงอาจแจ้งเกิดช้าจนตกหล่นสำหรับสตอรี่ชีวิตของบอสพอล คือแม่เป็นกรรมกร เกิดอยู่ในสลัมแล้วก็ดิ้นรนชีวิตจนประสบความสำเร็จเป็นผู้บริหารสูงสุด